นี่เขามากินตัวที่หนูให้ด้วยอุ้ยตัวใหญ่โอ้โหตัวใหญ่โอ้ยนี่นะคะ เป็นที่เลี้ยงหอยนางรมนะคะทุก ลูกปูอายุหนึ่งคืน
ได้ครับ
โอ้ยเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เห็นไหมครับ
โอ้หนึ่งคืน
อุ้ยนี่เราก็รอปล่อยช่วงกลางคืน เราจะไม่ปล่อยกลางวันเลย
อ๋อ
เพราะว่าถ้าปล่อยกลางวันเนี่ย ลูกปลาที่หากินผิวน้ำมันจะมากินมันหมดเลย
อ๋อ
เราจะปล่อยหลังจากสามทุ่มไปแล้ว ซึ่งปลาพวกเนี้ยจะไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเราจะซื้อปลานะคะ ไปให้อาหารข้างใน
โอ้ยมันเละป่ะลูกเสียบไว้ก็
นั่นแหละใช่
ไหมนี่มาแล้วมาแล้ว
อะโยนลงไปอีกตัวหนึ่งอะโอ๊ย
แม่จันทบุรีก็มีปลาเข็มนี่ นี่ไงปลาเข็มเหมือนกันเลยเหมือนที่เมื่อกี้อะ
ใช่ใช่ลูก
วางระวังเดี๋ยว
นี่เขามากินตัวที่หนูให้ด้วยอุ้ยตัวใหญ่โอ้โหตัวใหญ่อะมันเป็นปลาอะไรไม่รู้ว่าปลาตัวเล็กอะลองโยนลงไปสิ
นี่ไงปลานี่ไงปลาปลาบูปลาอะไรเนี่ยปลาปลา
ปลา ปลาตีนหรือเปล่า หอยนางรม นี่แกะขายเหรอคะ หรือว่า
แกะทานนี่อุ้ยหอย
อ๋อ ตรงนี้จะเป็นธนาคารปูนะคะ นี่ถ้าพิมพ์มาดูค่ะ คุณคุณพี่เขาจะตักปูให้เราดู
มาดูนี่มาดูนี่มาดู นี่แหละปลา นี่แหละปู
ปูม้า ปูม้าน่าจะปูม้า
ใช่ปูม้า
ม้าอยู่ในสดตำ
ปูม้าอยู่ในส้มตำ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 
ลูกปูอายุหนึ่งคืน
ได้ครับ
โอ้ยเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เห็นไหมครับ
โอ้หนึ่งคืน
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอน้ำมันหยุดวนปุ๊บจะเห็นมันว่ายเลยครับ
เนี่ย อ๋อ โหยสุดยอดอะแล้วแล้วแบบเวลาที่เขาโตเต็มวัยใช้เวลาประมาณ
ประมาณสามถึงสี่เดือนครับ
อ๋อสามถึงสี่เดือน
สามสิบสี่เดือน
อ๋อเดี๋ยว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 
เขามีชีวิตนะลูก
ได้ครับ
ไกล
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ทีนี้เราก็รอปล่อยช่วงกลางคืน เราจะไม่ปล่อยกลางวันเลย
อ๋อ
เพราะว่าถ้าปล่อยกลางวันเนี่ย ลูกปลาที่หากินผิวน้ำจะมากินมันหมดเลย
อ๋อ
เราจะปล่อยหลังจากสามทุ่มไปแล้ว ซึ่งปลาพวกเนี้ยจะไม่มีแล้ว